โอเคครับลูกศิษย์ครับ ตั้งใจเรียนบทสนทนาที่อยู่รอบๆตัวนี้ตามเราชื่ออาหลี่ป้าป่าไปด้วย ก่อนอื่นนะครับลูกศิษย์ครับ เราจะอ่านให้พวกเราฟังหนึ่งรอบ หลังจากนั้นเราค่อยมาแปลตั้งใจนะครับ好 A 王芳昨天和你一起唱歌的人是谁นะฮะ B ตอบว่า一个朋友 A 什么朋友是不是男朋友 B 不是不是我同学介绍的昨天第一次见อ่าฮะเรารู้สึกแปลว่าอะไรบ้างเรามาไปด้วยกันครับ A เขาบอกว่าหวังฟังเป็นชื่อคนนามสกุลหวังชื่อฟังหวังฟังเป็นคนจีนซึ่งแน่นอนคนนี้เป็นผู้หญิงเพราะว่าฟัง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 เนี่ยส่วนมาก 80% ใช้กับผู้หญิงนะครับหวังฟังเป็นชื่อคนผู้หญิงนะครับ昨天คือเมื่อวาน今天วันนี้明天พรุ่งนี้นะครับ和คือกับนี่คือคุณ一起คือด้วยกัน唱歌คือร้องเพลง一起ตัวนี้คำเตือนของเราคือมันจะสลับกับภาษาไทยสลับภาษาไทยยังไงภาษาจีนต้องไว้ข้างหน้าของกิจกรรมที่ทำอย่างเช่น唱歌คือร้องเพลงคือกิจกรรมที่ทำด้วยกันเพราะฉะนั้น一起唱歌ถ้าเป็นภาษาไทยเราต้องเป็น唱歌一起ร้องเพลงด้วยกันใช่ไหมนะคะต่อ的人นะคุณคือใครเหรอทั้งประโยคก็จะแปลว่าหวังฟังเมื่อวานคนที่ร้องเพลงกับคุณด้วยกันเนี่ยคือใครนะใครอ่ะB ตอบว่า一个朋友แปลว่าอะไรครับไอ้เพื่อนเป็นแค่เพื่อนเพื่อนเองเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นโอเคนะครับ A พูดว่า什么朋友什么คืออะไร朋友คือเพื่อนเพื่อนอะไรอ่ะเพื่อนอะไรถามอย่างสงสัยนะครับ是不是男朋友是不是เพราะว่าใช่หรือไม่ใช่男朋友คือ boyfriend หรือแฟนหนุ่มนะครับแฟนเป็นใช่แฟนหรือเปล่าเนี่ยใช่แฟนหรือเปล่าใช่ boyfriend หรือเปล่าโอเค B ตอบว่า不是不是ไม่ใช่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 ปฏิเสธ我ฉันนะ同学同学คืออะไรครับ同学แปลว่าเพื่อนร่วมห้อง同学แปลว่าเพื่อนร่วมห้อง介绍介绍คืออะไรฮะ介绍แปลว่าแนะนำ我同学介绍的เพื่อนของฉันแนะนำมาเพื่อนของฉันแนะนำให้นะฮะ昨天เมื่อวาน第一次见第一次คือครั้งแรก见คือเจอกันเมื่อวานเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะ โอเคนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เพื่อนร่วมห้องเขาแนะนำให้ แนะนำมาพรุ่งนี้เพิ่งเจอกันครั้งแรกเลย โอเคนะลูกศิษย์นะครับเราจะแปลให้ลูกศิษย์ทุกคนรู้เรื่องกันไหมนะฮะอ่ะโอเค ทีนี้เรามาฟัง เราจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะพร้อมนะครับเตรียมตัวตามเราชื่อหรือไม่ก็ตั้งใจฟังก็ได้ครับ A 王芳昨天和你一起唱歌的人是谁？ โอเคทันนะครับ一个朋友ทันนะครับ A 什么朋友ทันนะครับ是不是男朋友โอเคนะครับ B 不是不是是我同学介绍的昨天第一次见โอเคครับลูกศิษย์ครับ ฝากเรียนหลายๆรอบ จนประโยชน์เหล่านี้กลายเป็นของตัวเองไปนะครับนะถ้าเป็นประโยชน์ต่อลูกศิษย์นะฮะอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเราชื่ออาหลี่ป้าป่าด้วยนะครับ